สวัสดีครับเพื่อนๆครับเรามาเยี่ยมชมตลาดอำเภอโชคชัยตลาดสายหยุดจ้ะ อันนี้คือถนนนะฮะด้านหน้าตลาดครับเดี๋ยวผมจะเดินไปด้านหน้าแล้วก็ตีเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าตลาดด้านซ้ายก็เป็นตลาดครับเพื่อนๆนะฮะต้องข้ามถนนเด้อ วันนี้คนเยอะนะเห็นว่าอย่างนั้นนะครับเป็นวันหยุดด้วย ข้ามถนนแล้ว วันหยุด คนเยอะมาก แต่ว่าก็สายๆแล้วคนก็เริ่มแล้วแหละเยอะนะแต่ตอนช่วงเช้านะฮะตอนนี้คนเริ่ม เริ่มโรยลา แต่ก็ยังมีอยู่ คน นะฮะ ดูครับคนก็ยังซื้อไปแต่ว่า บางเจ้าเขาก็ขายของเขาก็เก็บไปแล้ว นะฮะ ของขายเยอะเลย คงไม่ค้า
แกเดินตามมาเปล่า บอกว่าไม่ไม่ใช่โลกของเราแกนั่น
อืม
อันนี้ขายถึงกี่โมงหรือว่าหรือแต่หรือว่าเลิกขายหรือว่าเลิกขายตอนไหนก็ได้
เจ้าก็หมดแล้วครับ ข้าว
เรื่องพาณิ